ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงฟ้อนบารมีไหมมัดหมี่ศรีขอนแก่นค่ะ โดยต้องขอขอบพระคุณนะคะ สภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นค่ะ ผู้ให้การสนับสนุนการแสดงในชุดพิเศษนี้ค่ะ
ขอบคุณน้องๆจากโรงเรียนขามแก่นนครด้วยนะครับที่มาสร้างความสุขนะครับความสวยงามให้ทุกท่านได้รับชมก่อนการแถลงข่าวจะเริ่มขึ้นครับ โอกาสนี้ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานและท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ ผู้ร่วมแถลงข่าวนะครับด้านบนเวทีนะครับท่านแรกเรียนเชิญท่านไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับ
ลำดับถัดไปค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ท่านรองศาสตราจารย์เพียรศักดิ์ภักดีค่ะ ท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น และท่านรองศาสตราจารย์ดรนิยมวงศ์พงคำ ท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
เรียนเชิญท่านธีรศักดิ์ทีขายุพันธ์นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นครับ
เรียนเชิญท่านเสกสรรศรีไพวันค่ะ ท่านผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่นค่ะ
และเรียนเชิญคุณสัสมนมหาสิริกุลนะครับนายกสมาคมท่อง